สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมา ดูนะครับในส่วนของพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับว่า มีในส่วนรายละเอียดหรือว่ามีเนื้อหาอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับก็จะมาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับ เรื่องทั่วไปของการที่จะใช้ในการสอบแล้วก็ตัวบทเฉพาะกาลนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับนี่นะครับกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ในเวลาการอ่านตัวพระราชบัญญัตินะครับ หรือว่าตัวกฎหมายนะครับ เรา มีสรุป1อันนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับเป็นคำแนะนำนะครับ เป็นคำแนะนำว่าให้เปิดตัวบทควบคู่ไปด้วยนะครับ หรือว่าตัวไฟล์ พรบจริงๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็น และเข้าใจนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องบอกก่อนว่าการอ่านกฎหมายให้เข้าใจเนี่ยสำหรับใครหลายคนแล้วอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีทริคมีวิธีนะครับที่ทำให้การอ่านกฎหมายเนี่ย เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โดยการที่เราเห็นหรือมองกฎหมายตรงนั้นเป็นภาพนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับใน4ข้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ส่วนไหนในของพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เปิดมาให้ โอเคครับ มันอาจจะ กินเนื้อที่เป็นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับคือส่วนจริงๆนะครับ หรือว่าเป็น ตัวกฎหมายฉบับจริงๆนะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ โดยหลักทั่วไปแล้วมันจะมีองค์ประกอบคือชื่อพระราชบัญญัตินะครับ แล้วก็เป็น มาตราลงมานะครับ ซึ่งมาตราเนี่ยหรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นข้อนั่นเองนะครับ มาตรา1ส่วนใหญ่ก็จะระบุเกี่ยวกับชื่อนะครับ ว่าตัวกฎหมายฉบับนี้เรียกว่าอะไรนะครับเหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับว่า มาตรา1นะครับ ตรงนี้ มาตรา1นะครับ ก็จะพูดในเรื่องว่าพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าอะไรนั่นคือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มาตราที่2นะครับ มาตราที่2ก็จะเป็นตัวบอกเวลาระยะเวลาการเริ่มบังคับใช้ตัวกฎหมายฉบับนี้นะครับ ว่าให้เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันไหน นั่นคือส่วนไหนครับ นั่นคือส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นมาตรา2นะครับที่ บัญญัติอยู่ในตัวพรบนั่นเองนะครับ ก็คือเนื้อความบอกว่ายังไง เนื้อความบอกว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด180 วัน นับแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป อันนี้ก็จะบอกว่า ตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้จะเริ่มใช้บังคับเมื่อพ้นประกาศไป 180 วันนะครับ ก็คือโดยหลักแล้วเนี่ยการออกกฎหมาย 1 ครั้งเนี่ยจะต้อง มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ เพื่อที่จะประกาศใช้ โดยทั่วกันให้ทราบโดยทั่วกัน นะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็เลยจะเริ่มนับ 180 วันหลังจากวันที่ประกาศนั่นเองนะครับ ซึ่งวันที่ประกาศนะครับ วันที่ประกาศคือวันที่ นี่วันนี้คือวันที่ประกาศนะครับ อันนี้คือ วันประกาศ ประกาศลงราชกิจจานะครับ วันลงประกาศ วันลงประกาศตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ วันลงประกาศตรงนี้จะอยู่ท้ายสุดของตัวพระราชบัญญัติเลยนะครับดูพร้อมกัน นี่นะครับ วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาคือ ตรงนี้นะครับ พูดผิดนะครับ ไม่ใช่ท้ายตัวพระราชบัญญัตินะครับ แต่เป็นตัวข้างล่างนะครับ ตัวข้างล่างจากหน้าที่1นะครับ นี่นะครับ ก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายน 2539 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ การมีผลบังคับใช้นะครับ การมีผลบังคับใช้อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณ นับวันนะครับจาก 180 วันนั่นเองนะครับ แต่ก็ให้จำไว้เลยนะครับว่า ถ้าในข้อสอบออกเนี่ยว่าตัวพระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ต้องตอบว่า วันที่ 14 นะครับ 14 พฤษภาคม 2540 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ พ้นมาแล้ว 180 วันจากวันที่ 14 นะครับ พ้นมาแล้วจากวันนี้นั่นเองนะครับ ก็จะถูก ใช้เป็นกฎหมาย ได้อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของคำว่า รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ นั่นก็คือเป็นผู้ที่ มีอำนาจนะครับ รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไหนนะครับหมายถึงว่า ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะครับ ใครที่เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็จะมีอำนาจในการ รักษาการตามประกาศตามพระราชบัญญัตินี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับต่อมานะครับว่า อะไรนะครับคือเหตุผลในการที่จะต้องมี ตัวพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติ ราชการทางปกครองนะครับ เนื่องจากนะครับว่า ตัวพระราชบัญญัตินี้นะครับ ชื่อว่านะครับ มาเรามาดูชื่อกันนะครับ ชื่อว่า พรบนะครับพรบวิธีปฏิบัติ เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับพรบ ขออนุญาตเขียนย่อนะครับ เขียนเต็มเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพวิธี ปฏิบัติ ราชการ ทาง ปกครอง โอเคทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ มันจะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดว่ามันสื่อถึงอะไรนะครับเราจะมาแยกองค์ประกอบกันนะครับ หนึ่งคำว่าวิธีปฏิบัติใส่วงเล็บนะครับแล้วก็ใส่เลข1 2ราชการนะครับ และ3คือทางปกครอง3องค์ประกอบนี้จากชื่อนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าพระราชบัญญัตินี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ อันแรกนะครับวิธีปฏิบัติ ก็คือ แนวทางการปฏิบัตินั่นเองนะครับว่าการวางกรอบการวางมาตรฐานนะครับในการปฏิบัติงานนะครับของใคร ของข้าราชการ นะครับ แล้วเป็นข้าราชการไหนๆข้าราชการทางปกครอง นะครับข้าราชการทางปกครองนั่นเองนะครับ นะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับว่ากฎหมายหรือว่าตัวพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยก็คือเป็นกฎหมายที่ใช้ วางรากฐาน นะครับ วางรากฐานในการ ปฏิบัติราชการทางปกครอง ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนั่นเอง นะครับอันนี้คือใจความของมันนะครับคือ สาระสำคัญของมันนะครับนั่นคือการวางรากฐานในการปฏิบัติราชการทางปกครองของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถปฏิบัติ หน้าที่ได้นะครับก็จะต้องอาศัย อะไรครับ อาศัย อำนาจ นะครับ จำคำนี้ไว้นะครับจำคำนี้ไว้นะครับว่าอำนาจนะครับเดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับที่จะ ส่งผลอะไรหลายๆอย่างในการ ศึกษาตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับอำนาจนะครับ เนื่องจากว่า ในทางปกครองเนี่ย เจ้าหน้าที่จะสามารถกระทำได้ก็ต่อเมื่อมี กฎหมายบัญญัติให้อำนาจเอาไว้นั่นเองนะครับ นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ มีอำนาจ เท่ากับ ปฏิบัติชอบ เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับจะเป็นหัวใจสำคัญนะครับหัวใจสำคัญว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำไปเนี่ย ในการปฏิบัติราชการต่างๆของทางปกครองเนี่ย ทำไปโดยมีอำนาจหรือไม่หรือว่า มีกฎหมายให้อำนาจไว้หรือไม่นะครับ ถ้าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำไปเนี่ย มีอำนาจในการกระทำ ก็ถือว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่ามีกฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่กระทำได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หน้าที่8นะครับก็จะมีตัวนิยามให้นะครับหน้าที่8นะครับ หน้าที่8ตัวนี้นะครับจะมีนิยามให้นะครับนี่คำสั่งทางปกครอง ทุกคนเห็นไหมฮะ ทีนี้แล้วมันจะมี2ข้อย่อย นะครับนั่นก็คือทางภาษากฎหมายเขาเรียกว่าวงเล็บ1นะครับวงเล็บ1อันที่2คือ วงเล็บ2นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดแล้วนะครับว่าคำสั่งทางปกครองในที่นี้เนี่ย หมายความว่าอะไรนะครับ วิธีการแยกองค์ประกอบของทางกฎหมายนะครับหรือวิธีที่ผมใช้นะครับก็คือการใส่วงเล็บวงกลมแล้วก็ขีดนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับเขาบอกว่าคือ การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล นะฮะอันนี้คืออันแรก ของบุคคลซึ่ง ทำให้อะไรทำให้ก่อนี่นะฮะ ก่อเปลี่ยนแปลง โอนสงวนแล้วก็ ระงับ หรือนะครับ หรือ อะไรไว้นะครับ หรือ มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์นะครับอันนี้ก็จะยาวเลย สถานภาพของสิทธิ์ หรืออีกแล้วนะฮะหรือ หน้าที่ของบุคคล นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นการขยายต่อไปว่าไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับเช่น สั่งการอนุญาตอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรองและการจดทะเบียนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับเนี่ย คือ ข้อ ยกเว้นนะครับ สังเกตจากอะไรว่าคือข้อยกเว้น ไม่นะครับ ไม่นะครับก็คือไม่รวมถึงการออกกฎนะครับ แสดงว่าการออกกฎ ที่ อาศัยอำนาจ ของเจ้าหน้าที่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎถาวรหรือชั่วคราวไม่ถือเป็นคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ จำไว้ดีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าข้อสอบส่วนใหญ่นะครับก็ มักจะออกข้อยกเว้น มากกว่าข้อที่เห็นได้ง่ายโดยทั่วไปนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจนะครับว่าเรามีความเข้าใจ มากแค่ไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่า ในหนึ่งวงเล็บเนี่ย ไปทีละวงเล็บนะครับวงเล็บนี้นะฮะเขาจะบอกว่าการใช้อำนาจมีการใช้อำนาจ ซึ่งต้องเป็นอำนาจตามกฎหมายนะฮะใช้อำนาจตามกฎหมายของใครของเจ้าหน้าที่ นะครับ ผลเป็นยังไง ผลก็คือ จะต้องเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล เขียนเลขกำกับไปเลยนะครับ 1 2 3 ซึ่งผลตรงนี้ต้องเป็นผลในลักษณะแบบไหน ผลตรงนี้นะครับต้องเป็นผลในลักษณะของการนี้เลยครับ ก่อเปลี่ยนแปลง โอน สงวน ระงับ หรือมีผลต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่ของบุคคลอันนี้จะเป็น6เลยนะครับ เพราะว่า หรือ อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ หรืออันที่2อันนี้หรืออันแรก กับหรืออันที่2หรืออันที่1เนี่ยหมายถึงก้อนใหญ่อันนี้นะครับหรืออันนี้ หมายถึงก้อนใหญ่ตั้งแต่นี้1ถึง6นะครับหรืออันแรกคือ1ถึง6ส่วนหรืออันที่2อันนี้เนี่ย หมายถึงมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่ของบุคคลนั่นเองนะครับต่างกันนะครับไม่ใช่มี7อันนะครับที่จริงมี6อันนะครับแต่หรือตัวที่2ตัวนี้นะครับหมายถึง ไม่ว่าจะเป็นการ กระทบต่อ สถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่นะครับของบุคคลนั่นเองนะครับ ซึ่งลักษณะของผลตรงนี้นะครับผลตรงนี้เนี่ย จะเป็นยังไงจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวนะครับก็ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ถาวรหรือชั่วคราวอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับคำว่าหรือคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องเกิดทั้งหมด หรือทั้งสองนะครับแต่ต้องเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเกิดได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งมันจะเกิดได้ยังไงบ้างเขายกตัวอย่างมาให้เราเห็นนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ สั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรองและการจดทะเบียน นั่นเองนะครับ ซึ่ง 6 ตัวนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งใน keyword สำคัญนะครับที่บอกเราว่ามันคือคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับก็สามารถจำได้จำไปสอบได้นะครับว่าเป็น keyword แล้วกันนะครับเป็น key message นะครับเป็น key ให้กับเรานะครับว่า อะไรคือคำสั่งทางปกครองนะครับถ้าเผื่อแบบว่าเรา ไม่แม่นนะครับในเชิงโครงสร้างของมันแต่พอเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยมันคือคำอนุญาตนะซึ่งออกโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนั้นก็มีอำนาจ ตามกฎหมายที่จะออก และผลของการออกเนี่ย สร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นก็คือ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการโอนหรืออะไรสักอย่าง something นะครับ ก็ถือว่าการอนุญาตนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นคำสั่งนะครับศาลปกครองสูงสุดนะครับคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับ คำสั่งศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับในทางกฎหมาย ทางด้านปกครองนะครับ อันนี้พูดให้เห็นภาพสั้นๆง่ายๆแป๊บเดียวนะครับโครงสร้างของศาลปกครองนะครับ ศาลปกครองนะครับจะไม่เหมือนศาลยุติธรรมนะครับศาลปกครองจะมีแค่2ชั้นเท่านั้นนะครับคือ ชั้นต้น และก็ สูงสุด ซึ่ง ต่างกับศาลยุติธรรม ศาลยุติธรรมจะมีทั้งหมด3ชั้นนั่นก็คือ ชั้นต้น อุทธรณ์ แล้วก็ฎีกา นะครับ ความสูงสุดก็ต่างกันครับศาลปกครองนะครับสูงสุดก็คืออยู่ที่ศาลสูงสุดแต่ศาลยุติธรรมนะครับสูงสุดที่ศาลฎีกานั่นเองนะครับ ฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะครับว่าศาลปกครองไม่มีศาลอุทธรณ์นะครับไม่มีศาลปกครองอุทธรณ์นะครับมีแค่ศาลยุติธรรมชั้นอุทธรณ์นะครับไม่มีศาลปกครองจะมีแค่2ชั้นเท่านั้นนะครับ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้พอเราทราบเลยว่าศาลปกครองเนี่ย เป็นคำสั่งสูงสุดนะครับ ก็นี่เป็นเลขคดีนะครับ รายละเอียดใจความสำคัญคือ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องเนี่ย มีคำสั่งให้ ผู้ฟ้อง คดีพ้นจากตำแหน่ง ประจำมัสยิดนะครับ เป็นการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับกิจการทางศาสนา ไม่ใช่การดำเนินกิจกรรมทางปกครองนะครับ ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไรนะครับ คำสั่งนี้กำลังจะบอกว่า การกระทำของคณะกรรมการอิสลามนะครับ ที่มีคำสั่งให้ ผู้ฟ้องเนี่ย พ้นจากตำแหน่ง อิหม่ามประจำมัสยิดนะครับ เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับกิจไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่ การดำเนินกิจการทางปกครองในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ใช้อำนาจตามกฎหมาย แต่เป็นอะไรนะครับ แต่เป็นการดำเนินเกี่ยวกับ กิจการทางศาสนา เห็นไหมครับ ว่า คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับ มีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง อิหม่ามประจำมัสยิด ซึ่งตรงนี้นะครับศาลมองว่าเป็น เรื่องของศาสนานะครับ เป็นเรื่องกิจการภายในของศาสนานะครับ ไม่ใช่กิจการทางปกครองนะครับ ไม่ใช่กิจการทางปกครอง ก็เลยถือว่าการดำเนินการตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับ ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายของรัฐนั่นเองนะครับ